ไอ้เหี้ยลือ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 จัดเลยคุย ตายเหี้ย ลือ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 
เรื่องลือเรื่องลือ ไอ้ไว้สัตว์
อย่าลืมถ้าเกิดเราโดนกักเยอะรับเพื่อนไปชุบด้วยนะพี่ มันมันจะกักศพเราแบบ
ไอ้เหี้ยกากเหี้ยอะไรแบ๊ก
ไม่
กูวนบ้านมันทีไรกูไม่เคยเห็นศพเพื่อนเราเลยนะเว้ยมึงรู้ปะ
โอเค
กูไม่เคยเห็นเลยนะไอ้เหี้ย
ไม่เจอไม่เจอศพมีแค่ศพเดียวอ่ะที่กูวนไฟเวลาเวลากูดูอ่ะ
ไอ้มึงมึงมึงไปยืนข้างหน้านี้เวลามันปาระเบิดมาจะได้วิ่งโยกกันได้ เดี๋ยวไม่กระจายกันยืนบนรถอ่ะไปยืนไปยืนข้างหน้าเลยไปยืนข้างหน้าเลยเพื่อน มึงไปยืนข้างหน้าไป
สามห้าหลุดอีกแล้ววะ
ไป
มีใครมีระเบิดปะเล่นระเบิดนะ
อะไรนะลุง
เลยลุงเล่นด่าเลย
เฮ้ยไอ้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 นี่ไปไหน
เล่นระเบิดก็ด้วยนะไฟเปิดระเบิดช่วยได้นะเว้ยคนละน้อยกว่า
ไอ้บ้องไปไหนอะ ไอ้บ้องไปไหนอะ
มาเจอมันตายทางออกสนามบินล่างในเหี้ย
โอ้
แม่งเมาชิบหายตอนนี้เมาเมาเวิร์กจัดเลย
บ้องทำอะไร
บ้องทำดีๆบ้อง
ดีบ้อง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 
กูกลับมาได้แล้ว
นี่มันรู้แล้วว่าเรารวมอยู่ตรงนี้มันรู้แล้วใช่ไหม
รู้รู้บัส
ไปทำทรงหาแทงไฟทิปเปิลเอ็กแต่ไม่กล้ามาไอ้หน้าที่ไป
เปิดเดิมพันอยู่ปะวะเปิดเดิมพันอยู่ชัวร์
อะไรมึงมึงตายเองมึงไม่รู้เหรอไอ้บ้าง มึงอะมายังไงบ้าง ไปไหนกัน
บ้อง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 
บ้องตายอีกแล้วไหมเนี่ย
ไอ้บ้อง
เอออยู่
มาเร็วเพื่อน
อยู่ก็ตอบ
มาลงมึงมาลงเลย มึงมาลงเลยเพื่อน
ไอ้เลิกมายังไอ้เลิกไอ้เลิกไอ้เลิกไอ้เหี้ยเลิกหนึ่งเอ็มมายัง
ตัดเลยบอสตัดเลยไม่มา
กลับไปแล้ว
นี่มาวันเป็นวัน อีเบ
เราขยับขึ้นไปหน่อยไหมเพื่อนเราจะมีที่กักศพเหรอวะ
เออไปไปเที่ยวโลกเลยเวลาปาระเบิดมามันจะได้โยนง่ายด้วย
ไป
เฮ้ยเอาขยับรถหน่อยขยับรถ
ขยับรถหน่อยขยับรถหน่อยเอ้ยมึงมึงขึ้นรถก่อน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 
ขยับรถไปด้านหน้าหน่อย
โอ้โหมันรู้มากเลยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ไปลอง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 ไปยืนบนถนน
เลยลงเลย
ไปยืนด้านล่าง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 
ชนหน้าเหมือนกันเว้ยชนหน้าเหมือนกันเว้ย
ใครมีระเบิดปลาหน่อยนะระเบิดอ่ะปืนปืนอ่ะต้องต้องปานะ
ไปไปยืนแถวรถไฟได้ป่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโฟกัสโฟกัสโฟกัสสองบล็อกสองบล็อกยืนสองบล็อกพอไม่ต้องกระจายไปยืนหน่อย
พี่พี่พี่ถ้าเราไม่ ไอ้ไอ้ไฮเนี่ยไอ้
โจออปติมัสโจออปติมัสเอาออปติมัสพามออปติมัสพาม
เอ่อไม่คัดยางหมดมันจะช้านะเว้ยแล้วมันเข้าไฟช้า
มึงยิงเกี่ยวมันตกได้ยิงนะ ไอ้พวกมันแหลมด้านหน้าเนี่ย
เดี๋ยวตรงนี้คือถ้ามีตัวตกเท่ากับมีตัวแตก
ไอ้มาร์คห้าร้อยโลมีทางไหนยิงตกบ้างมาร์ค
หล่อนหล่อนกบหล่อนกบ
สี่เมตรสี่เมตร
เฮ้ยอย่าไปได้เลยเฮ้ยได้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 กบได้กบ
นี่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 
ได้ไปเอากบ
ไหวเว้ยไปไปไปเพื่อนไหวไหวไหวฟังคอดีๆ
ได้ไปเอากบได้ไปเอากบได้ไปเอากบมาแล้วเหมือนเดิมเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
ฝั่งเดียวกัน
เฮ้ยเฮียรถโลกวาดหมดเลยสัตว์โฟกัสไฟโฟกัสไฟโฟกัสไฟ แช่ด้วยกันแช่ด้วยกัน
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย วิ่งไปถีบใส่มันอีก คุยกูวิ่งไปถีบมันน่ะไอ้เหี้ย เวทเหลือยี่สิบเก้าเย็ดแม่
เฮ้ยมาเอามาดูดิเอาศพไปเอาศพไปเฝ้าศพด้วย
มันเยอะ
เอาศพไปเฝ้าศพด้วย
เล่นฝั่งตบเลยนะ
เฮ้ยเราไหวเอ้ยมันไม่ลงรถเยอะนี่หว่า มันไม่ลงรถกันเยอะ มีคนมาดันศพเอาศพปะ
เปิดมันจะมาศพที่บ้านเรา
มันไม่ลงรถกันเยอะเว้ย เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่แต่มันไม่ลงรถกันเยอะเนี่ยถ้าเพื่อนเราดันเอาศพสวย เว้ยกูยังไม่ได้ โอ้โหไปตั้งตั้งชุบไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถึงจะช้าหน่อยแต่ก็อย่างน้อยก็ชุบได้
ชุบต่อให้หมดนะตรงนี้
ได้เลยครับผมแน่นอนเลย
เฮ้ยมันมาเอาศพบ้านเรามึงทะลวงไปเอาบ้านมันมาชุบหมดเลยเนี่ยบ้านเราเนี่ยปืนปืนมาชุบหมดเลยบ้านเรา
ทะลวงคุยอะไรอ่ะ
หลังบ้านนี้ให้ได้นะ
ชุบให้หมดชุบให้หมดเอาให้ตื่นพี่
ไปบ้านเรากลับไปบ้านเราชุบหมดแล้วกลับไปบ้านเรากลับไปบ้าน
ตื่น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 ร้อยตื่นร้อย
กลับไปกลับไป
มาแล้วไมเฟน มาแล้วไมเฟน ดึงศพมาพี่ดึงศพมาดึงศพสลับมา ดึงศพสลับมา สวยดึงศพมาพี่ดึงศพมา แบกไปที่เด็ก เอาหนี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 เฮียลือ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 จัดเลยคุย ตายเฮีย ลือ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  คุยคุยที่ไม่กล่าวไอ้แค่สะถุน
ไม่ไหวกับกูหรอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหัวแดงจะกี่รอบกี่รอบก็ฟรี
ศพทำศพมาอุ้มอุ้มมาไว้ตรงกลางไป
ลือลือลือ ไอ้สัตว์กูเพิ่งดูโจโล่งมาด้วยดิไอ้เหี้ย อยู่นี่ไปเฮียตัวฟรีสัตว์ไอ้คุย จับมีดพี่จับมีดจับมีดเอาอยู่จับมีดเอาอยู่เลย จับมีดเอาอยู่เลย
อยู่ไหนวะไอ้คุยหน้าคุยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโดนกลืนแล้วเสียงเงียบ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 แล้วดิมึงเงียบแล้วดิมึงไม่พูดแล้วเหรอไม่พูดแล้วเหรอไม่พูดแล้วเหรอคุยไม่พูดแล้วเหรอคุยไม่พูดแล้วเหรอควายตายเหี้ยไม่พูดแล้วเหรอคุยเหี้ยเหี้ยดิควายเหี้ยเอ๋อจัดคุยไม่พูดแล้วเหรอมึงเหี้ยอย่าอ่อนไอ้ควายเหี้ยเอ๋อจัดคุยรับเดิมพันที่ไม่ได้คุยอะไรอ่ะเหี้ยเล่นได้แค่นี้
เอ้าไม่มีเสียงนะ
เอาเงียบเงียบอ่ะดับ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 ไอ้เหี้ยดับไอ้สัตว์คุย คุยเหี้ยหายควายเด็กมันโนยเหี้ยเด็กมันโนยควายเหี้ยหอบแหกแหกไอ้เหี้ยหอบแหกแหกไอ้เหี้ยหายเหี้ยหอบแหกแหกไอ้เหี้ยเด็กมันโนยคุยไอ้สัตว์ ไปเวลาพูดเรื่องหอบก่อนเวลาพูดเรื่องหอบก่อนใช่ปะเวลาพูดเรื่องหอบก่อนไอ้เหี้ยหายควายคุย
ไม่ไหวกูนะครับกูด่าไปได้ไม่ใช่กูด่าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยตัวเลียกีเตอร์ตัวเลียคุยกันต่อไอ้กีเตอร์ตัวเลียไอ้สันต่ำไอ้เลียไปนูไรเหี้ยไอ้เหี้ยสันต่ำไอ้เหี้ยมาเลียไปเนี่ยมาเลียไปหนูเหี้ยไปเหี้ย
เนี่ยมีบทเหรอเหี้ยหายอย่ามีบทเหรอไอ้สัตว์
เอาศพเอาศพ
อย่าเพิ่งปล้นนะเว้ยอย่าเพิ่งปล้นนะอย่าเพิ่งปล้นนะ
เอาศพคนละศพซ่อมรถซ่อมรถซ่อมซ่อมรถซ่อมรถ
อยู่ไหนแล้วเด่น
บอสไอ้บอสบอสหน้าหน้า
ไหนไหน
บอลหน้างัดตู้หนาบอลแล้วก็
กลับไปเซ็ตกูไปไอ้เด่นเอง
มันอยู่ผมนะตายแล้ว
มาเดี๋ยว
ไอ้เกลมาเกลมาเกลไอ้บอลของเงียบนอนกูมึงคุยกันตรงนู้นกูจะเอาไอ้เด่น
มาแล้ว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 
ไอ้เด่น
ค่อยบับแยกค่อยบับแยกค่อยบับแยก
ไอ้หน้าไอ้ไป หลังหลัง
ไปช้าแล้วเตรียมเตรียมเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
เหี้ยแกงขยะไอ้เหี้ยแกง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โจอยู่ไหนโจมาโจ
ศพบทอะพี่
พี่เทลพี่เทลอยู่ไหน
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ
รถกูอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเงียบดิ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วรถเพื่อนดิฟังเพื่อนดิ
ใครไม่มีถุง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเด่น
ผมมันออกไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรกลับกลับไปเอาที่เพื่อนเลย
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ได้ป่ะลุงเน่นจับได้ป่ะ
ไม่ได้บอส
ศพไม่พอเนี่ยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวห่อเดี๋ยวห่อได้แล้วเดี๋ยวห่อได้แล้ว พร้อมยังต่อนะสาม
ศพศพศพครบยังศพครบยัง
ผมไม่มีผมไม่มีศพแจ็คไม่มีศพ
พอป่ะศพพอป่ะ
เปล่าใจเย็นๆนะคนอยู่ข้างนอกเยอะนะ
ห่อแล้วเพื่อนห่อแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเราห่อแล้วเพื่อนเราห่อแล้ว
มีใครไม่มี
ออกแล้วเว้ยตำรวจมันดักง่ายมากนะสนามบินมึงออกฉลาดฉลาด
เมื่อกี้มันขี่รถออกหนีกันเยอะอะ ปล่อยมันหนีกันไปเยอะเกิน
เล่นนอกเมืองเลยก็ได้นะ
มาไอ้มามาอุ้มสามเลยเฮียไหว
เราเป็นเราต้องเป็นหน่วยของเพื่อนวะ
ไอ้ลำอยู่ไหน
ไอพี่พี่ไปเลยพี่ไปเลยเดี๋ยวผมไปกับรถประมูล
แล้วเราหน้าที่ตอนนี้คือขัดเดี๋ยวตอนเข้าไปกันเดี๋ยวกูจะลอยรถ
ต้องไป service อุ้มๆไปดิ
หาลอยรถมันดีกว่า
เม่งลันไปน้องชายเม่งลันไปน้องชาย
ตำรวจมากำลังไปเพื่อน
แบ็คไม่มีแบ็ค
เหลือศพนึง
เหลือป่ะศพเหลือป่ะเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
เหลือศพนึงมามาเอามา
ไอ้ออกให้คนอื่นเชื่อกู
ให้คนอื่น
ให้คนอื่น
ผมก็ได้ผมได้เอาผมก็ได้
เยี่ยมมึงยังไม่บอกกูเลยเพื่อน
ห่อไปก่อนห่อไปก่อนห่อไปก่อนโยนให้เพื่อน
ตำรวจสอง
ตำรวจเข้ามาแล้วตำรวจเข้ามานะ
ไม่มีถือเล่นได้
รีบ
ถือเล่นต่อได้นะ
ตำรวจมาแล้วนะไปเลย
ถือเล่นไหมล่ะให้กูถือเล่นไหม
ถือเล่นไปเลย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนใคร
ตำรวจจะเอาแท็กใครวะดังขับไปดิ
ใครมีสอง
เฮ้ยรอตำรวจให้อยู่รอตำรวจให้อยู่คันนึงนะเพื่อนกูรอตำรวจให้อยู่คันนึงนะ
ขับไปขับไปขับไป
ทำเลย
กูโคบอยู่ขับไปขับไป
วิชั่นมันอยู่ตรงสเตเดียมมันวิชั่นนำมันบวกฟรี
บอกบอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อยกูตามอยู่กูตามอยู่
ตรงที่จบปูนนะพี่ไฮ
ได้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 ไปอยู่ไปอยู่
ไปเอาไล่ไล่เอายาดิไล่เอายาดิเราเราไล่เอายาเลยเพื่อน
มามาเลยลำมามาเลยลำมามา
เออเออกำลังไป
ตำรวจตามมานะแท็กอะ
ที่จบแคปรังที่จบแคป
ไอ้ไอ้เหี้ยกระดึงกลับไป
เก้าเก้าของเพื่อนหน่อยตำรวจ
ได้พี่กำลังไป